ก็หลังจากที่อวดฝีมือทางด้านการแสดงให้เห็นกันล่าสุดแล้วนะครับผมมารีน่า บาเลนเซียกาก็หันมาปล่อยเสียงร้องเพลงเพราะๆให้ได้ฟังกันบ้าง อย่างเพลงเหมือนจะดีครับเล่าถึงคนที่มีชีวิตรักดี แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องพบกับความผิดหวัง เจ้าตัวก็บอกว่าดีใจนะครับเป็นเพลงแรกที่ปล่อยในปีนี้เลย แถมยังมีส่วนในการเขียนเนื้อร้องด้วย แล้วก็ยังโอดนะครับว่าคิดถึงเวทีแล้วก็การเล่นคอนเสิร์ตสุดๆเลยละครับ
คิดถึงบรรยากาศที่แบบ คนดูส่งมาให้เรา คือตอนนี้เรายังมีคอนเสิร์ตอยู่ก็จริง แต่ทุกอย่างมันเป็นออนไลน์ แล้วมันเหมือนเราส่ง
อืม
energy อย่างเดียว เรายังไม่ได้รู้สึกได้รับ energy จากคนดู เราก็คิดถึงตรงนั้นก็ดีใจนะคะ
อืม
มันเป็นแบบ มันเป็นเพลงเร็วที่แบบเป็นเพลงแรกของเรา แล้วมันเป็นเพลงแรกของปีนี้เลย
อืม
แล้วเราไม่มี MV ออกมาด้วย เราก็ดีใจที่แบบแต่ละคนแบบคอยช่วย support กัน มีคนมาแบบร่วมสนุกทำ challenge กันเยอะๆ เราก็ชื่นใจอะค่ะ
จริงๆเพลงเนี้ยเนื้อเพลงมันเป็น based on true story ของเราเลยเหรอคะหรือว่า
มันไม่ได้แบบ true story เลย แต่มันก็โอเค มันคือความรู้สึกที่เราก็เคยเจอเหมือนกัน แล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
คนเราน่าจะเข้าถึงเรื่องนี้ได้ค่อนข้างง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
นะครับส่วนเมื่อถามถึงช่วงก่อนหน้านี้ครับที่ต้องอยู่บ้านก็พักงานยาวๆเจ้าตัวก็บอกนะครับบอกว่ากิจกรรมหลักๆก็คือการเล่นกับหลานตัวแสบนะฮะนี่มิก้ามิย่านั่นเองครับยอมรับนะฮะว่าหลงหลานมากๆครับ
อืม
เราอยู่บ้านแล้วเราก็เบื่ออะไรเงี้ย เราก็ไปหาหลาน มันก็มีเหมือนมันได้ทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา รู้สึกวันหนึ่งแบบผ่านไปเร็วมาก
อืม
เดี๋ยวคนนั้นก็ร้องไห้ เดี๋ยวคนนี้ก็หิวข้าว เดี๋ยวคนนี้ก็ต้องเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย มันเลยแบบ
เขาติดเราไหมคะเขาติดเรา
เขาก็ติดนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ออกไปไหน เขาก็ไม่ค่อยได้เจอใคร พอเขาได้เจอคนอื่นๆ
อืม
ข้างนอกบ้าน เขาก็แบบดีใจอะชื่นใจ แล้วเราอะเป็นสาย
อืม
entertain อยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็จะเหมือนแบบอยากเล่นอะอยากเล่นให้นาน่าแบบ พาอุ้มมิก้าเขาจะ active กว่า เขาจะชอบวิ่ง
อื
เมียเขาจะไม่วิ่ง
ม
แต่เขาก็ร้ายของเขาเหมือนกัน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ